มาฟังเทคนิคเรื่องของการเขียนเรซูเม่เรื่องของการไปสัมภาษณ์งานต่างๆนานานะคะ ที่พี่เอ๋จะมาแชร์ให้พวกเราทุกคนฟัง ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะมาในส่วนของหัวข้อ 3 ข้อผิดพลาดที่ทำให้เรซูเม่ของเราเนี่ยมันยังไม่น่าสนใจ 3 ข้อผิดพลาดที่ทำให้เรซูเม่ของเราเนี่ยยังไม่ได้เรียกสัมภาษณ์สักที 3 ข้อผิดพลาดหลักๆที่ทำให้เรซูเม่ของเราเนี่ยดูไม่ work <laughs> นะคะ ยิ่งใครนะมีเรซูเม่อยู่แล้วนะคะ ต้องฟังให้จบเลยนะ จะได้ลองสำรวจดูซิว่าเรซูเม่ของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยมันผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า ใครก็ตามที่กำลังจะไปสมัครงานเร็วๆนี้นะคะ แนะนำว่าอยากให้มาฟังไว้นะคะ จะได้รู้ว่าเรซูเม่เนี่ยมันควรที่จะต้องเขียนยังไงเนาะ ปัญหาแรกนะคะ สาเหตุแรก ข้อผิดพลาดแรก สาเหตุที่1 รายละเอียดเยอะเกินไป มันมีนะ พวกที่แบบเรซูเม่แบบโอ้โหแน่นเอียดเลยอะดูในเรซูเม่เปิดมาคือรกตามาก ไม่รู้จะเอาสายตาไปพักอยู่ที่ตรงไหน มันไม่มีพื้นที่ว่างให้ได้แบบให้ได้พักผ่อนสายตาเลย พอมันเยอะเกิน มันเกิดอะไรขึ้น พอมันเยอะเกิน ทุกคนลองคิดดูสิ สมมติว่า เฮ้ย ไปดูเรซูเม่แล้วมันเยอะมากเลยอะเวลาที่เราเดินเข้าไปในอาจจะเป็น 7-Eleven ของมันเยอะไปหมดเลย เยอะไปจนกระทั่งเราเลือกไม่ถูก เยอะจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะต้องหยิบอันไหนขึ้นมาอ่านก่อน จนสุดท้ายเข้าไปเดินอยู่ตั้งนาน ไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่าง ใครเป็นไหม อาการแบบนี้ คล้ายๆกันเลย กับเรซูเม่ ถ้าเรซูเม่ของเราเนี่ยรายละเอียดมันเยอะมาก ในมุมของคนอ่านก็คือโอ้โห เลือกอ่านไม่ถูกเลย แล้วอีกในมุมนึงก็คืออะไรรู้ไหมคะ เราจะกลายเป็นมนุษย์เป็ด ทำไมถึงเป็นแบบนั้น มนุษย์เป็ดคือคนที่ทำอะไรได้หลายอย่าง แต่มันไม่สุดโต่งไปสักทางหนึ่ง เรซูเม่ก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากมีเรซูเม่ที่โดดเด่นเนี่ย อย่าเป็นแบบมนุษย์เป็ดโดยเด็ดขาด สาเหตุของการเป็นมนุษย์เป็ดก็คือนี่เลย รายละเอียดเยอะเกินไป ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย เขาก็จะชอบใส่แบบใส่ประสบการณ์ทุกอัน ใส่ผลงานทุกอย่าง ใส่รางวัลที่เคยได้ทุกอย่าง เหมือนจะเป็น portfolio ย่อมๆอันหนึ่งแล้วอะไม่เลือกอะคือฉันไม่เลือก ฉันมีข้อมูลเยอะ ฉันจะยัดเข้าไปให้หมดทุกอย่าง ประสบการณ์ฉันก็เคยมี การเรียนฉันก็เด่น กีฬาฉันก็เป็น รางวัลฉันก็ได้ ฉันเลยใส่ทุกอย่างลงไปเลย มันก็เลยเยอะเกินไปนะคะ สุดท้ายเมื่อมันเยอะเกินไป เราก็จะกลายเป็นมนุษย์เป็ดทันที ทีนี้สาเหตุที่2อันเมื่อกี้นี้มากเกินไปใช่ไหมอันนี้คือน้อยเกินไปมันมีเรซูเม่บางประเภทที่พี่เอ๋ตรวจนะบางคนก็คือส่งเรซูเม่มาตรวจไม่รู้จะใส่ข้อมูลอะไร ก็เลยไปพยายามดึงให้ตัวอักษรมันใหญ่พยายามใส่หัวข้อให้เต็มพยายามจะเลือกรูปแบบเรซูเม่ที่มันใส่เนื้อหาได้น้อยมันก็เลยทำให้ขาดข้อมูลที่สำคัญไป หรือมีความเชื่อผิดๆว่า เรซูเม่ จำเป็นที่จะต้องมีหน้าเดียว ทีนี้ข้อมูลน้อยเกินไปเนี่ยนอกจากข้อมูลจะน้อยเกินไปเนี่ยดันไอข้อมูลน้อยไม่ว่าดันไม่ได้ใส่ข้อมูลที่มันจำเป็นกับงานลงไปเนี่ยสิปัญหามันมาอยู่ตรงนี้อีกถูกไหมก่อนที่เราจะทำเรซูเม่เนี่ยพี่เอกเคยบอกไปหลายรอบแล้วในคลิปก็เคยบอกในไลฟ์ก็สอนไปหลายรอบแล้วแต่ก็จะสอนทุกครั้งนะคะเพราะถ้าหากว่าเราไม่ทำมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละขึ้นมาสำรวจตัวเองก่อนครับว่าเรามีอะไรไปขายเขา สำรวจประกาศงานที่เราสนใจก่อน 1. ในงานที่เราสมัครเนี่ยเขาต้องการทักษะอะไรบ้าง บางคนก็คือสมัครเยอะไปหมดเลยนะล่ามก็สมัครประสานงานก็เอาเลขาก็สมัครงาน HR ก็เอาการตลาดก็เอาการขายก็จะเอาบัญชีธุรการบัญชีก็เอาโรงแรมก็เอาแล้วก็ไอ้8งานนี้เนี่ยใช้เรซูเม่ฉบับเดียวส่งทั่วไปหมดอย่างเงี้ยโอกาสน้อย จะเห็นได้ว่าถ้าเราลองเข้าไปสังเกตนะคะในตัวประกาศงานในงานแต่ละงานเนี่ยก็จะต้องการทักษะที่ไม่เหมือนกัน ต้องการคนนะคะตรงคุณสมบัตินะลองไปดูได้เลยนะคะคุณสมบัติที่เขาต้องการเนี่ยบุคลิกต่างๆถ้าในงาน HR อาจจะต้องการคนที่มีจิตใจรักงานบริการหน่อยถูกไหมแต่พอถ้ามาเป็นงานเลขาก็จิตใจรักงานบริการด้วยแต่ต้องมีทักษะในด้านการประสานงานHR ก็ประสานงานได้สายสองสายนี้ถ้ามันไปด้วยกันได้โอเคแต่พอมาสมมติว่าไปสมัครงานขายทักษะประสานงานหรือต้องใส่ว่าทักษะเจรจาต่อรองเห็นไหม keyword มันไม่เหมือนกัน แล้วการที่เราพยายามยัดทุก keyword ลงไปมันก็ดูไม่น่าอ่านดังนั้นน่ะสาเหตุรายละเอียดที่เราใส่น้อยเกินไปเนี่ยเพราะว่าเราขาดการเราไม่ได้วิเคราะห์ก่อนสาเหตุข้อที่3คืออะไร ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย แล้วข้อนี้คนผิดพลาดกันบ่อยที่สุดเลย ข้อนี้เนี่ยพี่เอ๋จะ สอนเลยละกัน มันคือเรื่องของ keyword นะคะ มักจะใส่ keyword ที่มันไม่ตรง ใส่ keyword ที่มันไม่ถูกต้อง ใส่ keyword ที่มันไม่ครบถ้วน ซึ่ง keyword มันคืออะไรคะพี่เอ๋จริงๆ keyword เนี่ยมันกระจายอยู่ในหลายหัวข้อเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อ profile หัวข้อ expertise หัวข้อประสบการณ์ หลักๆแล้วเนี่ย keyword มันจะอยู่ใน 3 หัวข้อนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อรู้แล้วเนี่ยเราจะต้องพยายามกระจายคำที่มันสำคัญ 3 หัวข้อนี้นะคะ คือหัวข้อที่เราเนี่ยสามารถที่จะใส่นะคะ ในเรื่องของ keyword เนี่ยลงไปได้ ไม่ใช่ว่าเราจะใส่ keyword เนี่ยลงไปเฉพาะ ในตัว expertise อย่างเดียวนะ หัวข้อ expertise หรือจะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่า skill ก็ได้นะคะ skill เรามักจะเขียนผิดอะ เฮ้ย ในการเขียน skill เนี่ยให้เรามาใช้คำว่า expertise แทน หรือถ้าหากว่าใครเป็นเด็กจบใหม่ อาจจะใช้คำว่า competency ก็ได้นะคะ ใช้คำว่า competency ก็ได้ ไม่ได้ถ้าหากว่าเราจะไม่ใช้คำว่า expertise เพราะเราอาจจะรู้สึกว่า เรายังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญขนาดนั้น ยังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญขนาดที่จะใช้คำว่า expertise ก็ใช้คำว่า competency ได้นะคะ มันสามารถแก้ได้ หลักๆเลยเนี่ย เราจะไปใส่ไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนี้แหละ คือตัวหลักเลยที่เราจะต้องใส่ keyword แต่จริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าเวลาที่ HR เนี่ยเขาอ่านเรซูเม่ การอ่านนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน คือ skimming reading กับ scanning reading เวลาที่ HR อ่านเรซูเม่ฉบับหนึ่งเนี่ย เราใช้ 2 เทคนิค 2 อันนี้คืออะไร skimming reading ทั้ง 2 อันนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเทคนิคในการอ่านข้อมูลแบบเร็วๆนะคะ เราเคยเป็นไหมล่ะเวลาที่เราแบบสมมุติว่าอันนี้ข้อมูลจริงมากเลย นี่สมมติว่าเราได้ใบสั่งมาปุ๊บ อันดับแรกที่เราจะดูคืออะไรคะ เรานั่งอ่านทั้งหมดนี้ไหมว่า เอ้ย เราอ่านทุกอย่างอะสมมติตรงนี้ก็ได้ เอ้ย เอางี้ดีกว่า ยกตัวอย่างใหม่ สัญญาจ้าง อันเนี้ยชัดเจนมาก ไม่มีใครนั่งอ่านสัญญาจ้างแบบทุกคำขนาดนั้นน่ะ แต่เรา จะใช้วิธีการ skimming คืออ่านแบบคร่าวๆ จับ main idea จับใจความสำคัญ ส่วน scanning คือการอ่านแบบคร่าวๆ แต่จับหาคำสำคัญ ในการอ่านเรซูเม่ของ HR ก็เหมือนกันค่ะ พวกเราทุกคนต้องรู้จัก 2 คำนี้เอาไว้นะ skimming กับ scanning เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขา skimming เขาก็อ่านไอเดียคร่าวๆอยู่ดีถูกไหม ดังนั้นทุกที่เวลาที่เขาสแกนอ่านทางหน้า เราก็ควรที่จะต้องมี keyword ของเราอะไปอยู่ในทุกจุด ยิ่ง scanning เขายิ่งหาคำสำคัญ สมมุติว่าเขาจะ ต้องการคนที่สมัครงาน marketing อันดับแรกที่เขาจะมองหาก่อนคือ 1 น้องคนนี้จบด้าน marketing มาหรือเปล่า ไปดูตรงประวัติการศึกษาก่อน Marketing ไหม 2 ตรง experience เคยทำด้าน Marketing มาก่อนไหม นี่คือการมองหา keyword มันเลยมีเทคนิค job title change ที่เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน position ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยอันนี้คือความลับขั้นแบบอันนี้มากเลยนะ ไม่เคยได้ออกมาแบบพูดนะ บางคนอาจจะไม่ว้าว แต่ถ้าใครที่เข้าใจจริงๆอ่ะจะรู้จะทำให้รู้เลยว่าเนี่ยได้3หัวข้อในการไปใส่ keyword เลยเนาะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการฟัง บ๊ายบายค่ะ